เขากับคนรักเก่าของเขา สวัสดีค่ะหมอออมเองนะ คลิปนี้นะคะก็จะมาทำนายสั้นๆไม่ยาวมากประมาณไม่เกินสิบนาทีนะคะ ให้กับทุกคนที่หยุดดูคลิปนี้นะคะ โดยที่คลิปเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะ พลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วยระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยนะคะอนุญาตโปรโมทประชาสัมพันธ์การจุดเทียนนิดหน่อยนะคะ อาจารย์เขมนะคะเอ่อไม่ใช่ออมเป็นคนทำนะคะ แกทำเทียนนะคะ อันนี้จะเป็นเทียนเจ้าเงาะนะที่จะจุดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เทียนเจ้าเงาะเนี่ยพุทธคุณคือเสริมเสน่ห์เมตตาค้ำดวงชะตาดึงดูดทรัพย์และโชคลาภนะคะ ใครสนใจอยากจะจุดเทียนแบบนี้นะคะเอ่อไส้ในตรงกลางจะเป็นยันที่อาจารย์เขมแกเขียนขึ้นมานะคะ แล้วก็ปลุกเสกแล้วก็ปั้นขึ้นรูปแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะเอ่อการทำทุกๆขั้นตอนรวมไปถึงการจุดอาจารย์เขมจะเป็นคนจุดให้นะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เทียนเจ้าเงาะนะคะ ก็ลองติดต่อหลังไมค์ได้นะคะ ก็จะมีไลน์ขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะคะ ลองแอดไลน์สอบถามหรือว่าอยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรก็ได้หมดเลยนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงาน ระหว่างคุณกับเขาก่อนดีกว่านะคะ ขอดูคุณกับเขาหน่อยว่าปัจจุบันนี้คุณกับเขาคนนั้นเนี่ยพลังงานหลักอะไรกันนะ คนที่คุณมาถามถึงอะที่อยากจะรู้ว่าเออเขากับแฟนเก่าเป็นยังไงเนี่ยนะ คุณกับเขาคนนั้นพลังงานหลัก โอ้แปดดาบนะคะ ในบางเคสบล็อกปิดกั้นนะหนึ่งเหรียญบางเคสก็ข้องเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์นะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจมีคุณค่าทางใจนะคะ Knight of Pentacles นะมีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ใต้สำรับนะคะสิบไม้เท้า เป็นความสัมพันธ์ที่ไปกันอย่างช้าๆมามาหายหายหรือหยุดชะงักกันไปบ้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเคสที่บล็อกปิดกั้นดูทรงยังรออะไรบางอย่างอยู่นะคะ รอดูสถานการณ์โน่นนั่นนี่ เพราะว่ามันยังมี passion มีแรงปรารถนาต่อกันมาก ต่อให้บล็อกปิดกั้นไปแล้วก็ยังรอ หรือว่าต่อให้บล็อกปิดกั้นไปแล้ว ก็ยังแบบเหมือนยังอยากไปต่อ ใจอยากไปต่อ หรือต่อให้บล็อกปิดกั้นกันแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องต้องรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอะไรเงี้ยนะ นะคะ เอ่อทีนี้ในเคสที่ที่ไม่ได้บล็อกปิดกั้น ในเคสที่ไม่ได้บล็อกปิดกั้นออมมองว่าความสัมพันธ์นี้ไปกันอย่างช้าๆมากๆ อาจจะมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน แล้วก็มีเรื่องเสียความรู้สึกกันด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเสียความรู้สึกกันด้วยเรื่องเงินเรื่องทองผลประโยชน์หรือเสียความรู้สึกกันด้วยเรื่องของสถานการณ์ที่มันไปไปกันอย่างช้าๆมากๆนะคะ ภาวะเงื่อนไขข้อจำกัดหลายอย่างในความสัมพันธ์นี้ทำให้รู้สึกว่าเออมันก็ไปต่อยากเนาะหรือว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆค่อยๆกระดึบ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 ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีไพ่เพิ่มเติมชาวตุลแล้วก็ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เนี่ยแต่อาจจะยังคิดถึงไปกันแบบ choice option ทางเลือก ไปกันแบบ support เรื่องโปรเจกต์ช่วยเหลือกันด้วยเรื่องจำเป็นจริงจังอะไรกันบางอย่างก็ได้นะคะ ในบางเคสยังกอดทะเบียนสมรสใบหย่าอะไรบางอย่างไว้อยู่เลย ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์ดูทรงเป็นแบบกักกักอืม กักกัก แล้วก็ไม่ชัดเจนมามาหายหาย บางเคสบล็อกปิดกั้นแต่ว่าบางเคสเอามองเห็นคุณมีเรื่องที่สำคัญอะไรบางอย่างไม่รู้เชื่อมกันอยู่นะคะ อย่างที่บอกเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบอะไรก็ได้ไงอืมนะคะ แล้วตอนนี้เขากับคนเก่าของเขาเป็นยังไงกันแล้วนะคะ เขากับคนรักเก่าของเขาตอนนี้เป็นยังไง เขากับคนเก่าของเขานะคะ Queen of Swords นะมีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ King of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Seven of Pentacles นะคะ ใต้สำรับ Knight of Cups นะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขึ้นมาตรงนี้นะคะ อืม ถามว่าเขากับคนรักเก่าตอนนี้เป็นยังไงกันแล้วออมมองเห็นอาจจะ อารมณ์เหมือนกับยังมีการปฏิสัมพันธ์กันหรือว่ามีการผูกมิตรกันอยู่ก็ได้ เป็นการรักษา connection ไว้หรือผูกมิตรกันก็ได้ แล้วความสัมพันธ์นี้ออมมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนในที่นี้เกรงใจอีกคนหนึ่งนะ อืม มีการเกรงใจกันเกิดขึ้นนะคะ มีการเกรงใจในความเนี้ยบความเฮี้ยบ หรือว่ามีการพยายามยืดหยุ่นกับสถานการณ์ที่เฮ้ยดูทรงมันมีความเนี้ยบความเฮี้ยบความการมีกำแพงอะไรต่อกันนะ แต่ว่าอาจจะยังมีการเขาเรียกว่าดูดูกันอยู่อะ เอ้ยรอดูสถานการณ์อยู่ว่าเออมันจะมั่นคงได้ไหมมันจะอะไรยังไงไหม นะคะ อืมในบางเคสเป็นรักทางไกลเนาะ ในบางเคสเป็นรักทางไกล นะคะ สถานการณ์เนี่ย เขากับคนรักเก่าบางทีเขามีความมั่นคงอะไรบางอย่างร่วมกันเนาะเป็นเรื่องงาน ก็ได้นะคะเป็นเรื่องของมิตรภาพความผูกพันก็ได้เช่นกันนะ อืมเขากับคนรักเก่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างขอไพ่เพิ่มก่อนนะคะ Three of Pentacles นะคะ The Tower นะคะวันอังคารพิจิกเมษนะคะ The Strength ชาวสิงห์ Eight of Swords Ace of Pentacles นะคะใต้สำรับ Five of Pentacles นะคะ เข้ากับคนรักเก่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินบางอย่างก็ได้ไงนะคะภาวะความขาดแคลนความยากจนความขัดสนความไม่มั่นคงในการงานการเงินนะหรือว่าเขากับคนรักเก่าเนี่ยมีรอยร้าวมีระยะห่างก็ได้เช่นกันนะ มีรอยร้าวมีระยะห่างในบางเคสมีการทวงเงินทวงทองทวงคำสัญญาหรือว่าติดแงกเรื่องพันธสัญญาอะไรบางอย่างร่วมกันหรือติดแงกเรื่องการลงทุนการเงินก็ได้ นะคะดูทรงเหมือนกับพยายามใช้สติปัญญาหรือการควบคุมอะไรบางอย่างอยู่นะ อืมแต่ว่า The Tower เนี่ยมันมีสถานการณ์เกิดขึ้นโป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันอะไรก็ไม่รู้ค่ะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยยังต้องควบคุมยังต้องใช้ปัญญา ในสถานการณ์นี้ นะคะ อาจจะยังมีการตามทวงเงิน มีการ มีความเหงาอะไรที่อาจจะยัง อยากได้โอกาสอยู่ก็ได้ไง The Fool ชาวกุม สองไม้เท้านะคะ Queen of Wands นะคะ Six of Wands นะคะ เอ่อ Knight of Swords แล้วก็ Ace of Wands เข้ากับคนรักเก่า เนี่ยเหมือนยังคุยกันอยู่ค่ะ อืม ยังมีการคุยกันส่งข้อความหรือมีเรื่องงานอย่างที่บอกในบางเคสมีเซ็กกันบ้างอยู่นะคะ เอ่อ เขากับคนรักเก่ามีพลังงานในเชิงเหมือนไม่อยากให้ไปไหนเนาะ ออมมองเห็นมันมีพลังงานในเชิงหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวง ไม่อยากให้ไปไหนนะคะ ไม่อยากให้ move on แต่เอาไม่แน่ใจว่าไอ้ความไม่อยากให้ move on ไม่อยากให้ไปไหนเพราะมีอนาคตร่วมกันหรือว่ามีการมีงานอะไรร่วมกันก็ได้ไง มีแรงดึงดูดต่อกันอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม นะคะ สรุป อ่ะ งั้นสรุปเลยเนาะ เขากับคนรักเก่าทิศทางแนวโน้มเป็นอย่างไรคะ เขากับคนรักเก่าทิศทางแนวโน้มนะคะ Three of Cups The World ชาววันเสาร์หรือมังกรนะคะ Ten of Wands Eight of Cups Queen of Pentacles นะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันและ Ten of Swords นะคะ สถานการณ์เอาจริงๆมันก็ดูไปต่อยากนิดนึง เพราะอย่างที่บอกเอาไม่แน่ใจว่ามันเป็นปัจจัยเรื่องการเงินการทองความมั่นคง หรือการลงทุนการผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่แบบมันไม่ถูกใจอะเช่น ยังมั่นคงไม่มากพอ ยังมีไม่มากพอ ยังรอเรื่องการเงินการทองอะไร แต่สิบดาบคือมันมันมันยังไม่มันยังไม่ work มันยังไม่ไม่เป็นไปอย่างใจ มันดูยังไปยากอะนะคะ ทิศทางแนวโน้มก็เลยออกแนวอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเขายังรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกันจะยังรับผิดชอบกันอยู่นะคะ เช่นเป็นเพื่อนอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันป้วนเปี้ยนกันในโซเชียลอาจจะยังเป็นอย่างนั้นอยู่ มีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่แต่อาจจะไม่ใช่เป็นพลังงานในเชิงความรักซะทีเดียว เป็นเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์นะคะ แบบ แล้วสิบดาบด้วยก็แสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขากับคนรักเก่านั้นอาจจะ เป็นไปได้ยากสักนิดหนึ่งเหมือนกันนะ อืม นะคะ มันมีการเติมยังไม่เต็มใจหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ เอ่อ ไม่ได้ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ยาก อ่ะ งั้นต้องขยี้เนาะ แล้วเขากับคนรักเก่าเนี่ยมีโอกาสไหมคะ ที่อาจจะ แปลเปลี่ยนความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกัน หรือว่าเป็นอะไรกันนะคะ เขา เขาทั้งคู่นะ มีโอกาสที่จะแปลเปลี่ยนความสัมพันธ์เป็นอะไรกันได้บ้าง อ่ะ แปดถ้วยนะคะ Queen of Pentacles โอ้โห สิบดาบ ใต้สำรับ Six of Wands นะคะ The Death นะคะ ชาวพิจิก เอ่อ Seven of Cups เป็นไปได้เหมือนกันว่าสถานการณ์จะ ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนในฐานะตัวเลือกทางเลือกหรือมีโปรเจกต์ข้องเกี่ยวกัน ยังมีการคิดในเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดอยู่ แต่สิบดาบขึ้นไปไปต่อยากจริงๆ แต่ว่ามันมี Six of Wands ก็คืออาจจะยังเป็นอะไรที่แบบ ไปกันต่อแบบ choice และตัวเลือกนี่เป็นไปได้นะคะ อืม นะ อ่ะ อย่าลืมเทียน เทียนเจ้าเงาะนะคะ จุด สิบห้า ธันวา สองพันยี่สิบสี่ สนใจติดต่อมาได้เลยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย